เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเซนจิ ซี เอช นะครับวันนี้มาเอ่อเล่นเกมที่มีชื่อว่า SoulShatters นะครับวันนี้เราจะมา combo สอน combo แซนกันนะครับเอ่อเป็นทั้งแซนคลาสสิกแล้วก็แซนใหม่นะเอ่อผมว่าผม
Okay.
ว่าที่ผม combo เป็นก็น่าจะเป็นแซนคลาสสิกนี่แหละ เป็นแซนธรรมดาครับทุกคนเพราะว่าแซนตัวใหม่มัน combo มันก็ไม่ได้ combo มันก็ไม่ได้มีอะไรยากทุกคนแบบมัน จริงๆเอาอะ stamina มันลดน้อยมากทุกคนแทบจะเป็นตัวที่ โอ พี นะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้น มา มาเริ่ม combo กันเลยดีกว่า ถ้าคุณอยู่ไกลจากศัตรูเนี่ยผมแนะนำให้คุณยิงกระดูกเล่นๆไปฮะ ไม่ก็เข้าระยะประชิดนะฮะเพื่อ stamina จะได้ไม่เสียเยอะนะครับ เพราะว่า combo ที่ผมจะสอนเนี่ยเป็น combo ที่กิน stamina เยอะมากทุกคน ก็ถ้าถ้า ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะผมแนะนำให้เป็นแซนอ่ะอยู่ไกลๆมากกว่าหลีกเลี่ยงการโดนโจมตีนะครับ เพราะว่าการโดนโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ย จะเสีย stamina เยอะมาก ผมแนะนำให้คุณกด ผมแนะนำให้คุณกดกระดูกก่อน เอาเป็นไว้เป็นโหมดกระดูกก่อน ให้แนะนำให้คุณโด ให้แนะนำให้คุณ เอ่อ คุณกดท่าสาม ของกระดูกหรือว่าท่าสี่ของกระดูกโดน จากนั้นคุณก็วาร์ปเข้าไประยะประชิดครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมด Gas Buster ครับ แล้วก็ ปรับเป็นโหมด Gas Buster นะครับผมขอโทษขออภัยอ่าปลด หลังจากคุณกดอันนี้ได้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเป็นโหมด Gas Buster เป็นโหมด Gas Buster ครับ แล้วก็นี่ครับ ก็ ล็อก ก็ ก็จะ เอ่อ คือแซนนี่มัน combo ยากนะทุกคนก็มีก็แนะนำให้กด เลขสี่กระดูก พอระยะประชิดได้ก็เปลี่ยนเป็นเลขนี้เดินเป็น Gaster Buster แล้วก็ยิงใส่หนึ่ง skill แล้วก็กดเลขห้าทุกคนกดเลขห้า Gaster Buster ดังนั้นถ้าลงมาใช่ไหมทุกคนก็กด skill ก็กด skill หัวใจครับ แล้วก็พาโดดขึ้นไปแล้วก็กดท่าสามครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดผมทำรวมๆกันเนี่ย stamina เนี่ยจะเสียค่อนข้างที่จะเยอะมากนะทุกคน stamina เนี่ยจะเสียเยอะจริงๆฮะ ที่เหลือก็นั่นแหละครับทุกคนที่เหลือก็ นั่นแหละตามสบายครับ skill แล้วแต่ว่าคุณจะกดนี้ เอ่อแล้วก็พุ่งเข้าไป แล้วก็ไม่ได้สิ คือผมไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วนะทุกคนมันเอ่อค่อนข้างนานนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยกดเอ่อ skill หกของ Gaster Buster นะทุกคนเพราะว่ามันจะกิน stamina เยอะมาก มันจะแบบ มันจะแบบกินแบบกินเยอะมาก มันจะเสียแบบเสียเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยทุกคนแค่แค่ combo เนี้ยแค่ combo เนี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าใคร combo แบบ คล่องแคล่วแบบเอา combo มาใช้ได้ แต่มันจะกิน stamina เยอะหน่อยสำหรับใครที่ perfect block เป็นก็นั่นแหละยืน perfect block เอา ก็มีประมาณนี้แหละมั้งเดี๋ยวผมจะลองทำรวมๆกันดูนะเดี๋ยวผมจะลองลองทำรวมๆกันให้ดู แต่ผมขอ reset ก่อน เพราะว่าท่ามันน่าจะไม่ยอม มาครับทุกคนผม reset กลับมาละ ก็มาลองกัน ไม่โดนแล้วก็เป็นโหมด แล้วก็ ก็ปุ๊บเอ้าเออโดนโดนโดน ก็เป็นเป็น ก็รอครับ แล้วก็เอาขึ้นไป แล้วก็กด ได้ ประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหมว่า stamina จะเสียประมาณครึ่งหลอดนะครับ ซึ่งถ้าจะเล่นอย่างนี้กับเบตตี้นี่ผมแนะนำให้คุณ เป็น combo อื่นดีกว่านะ เพราะว่า combo นี้ค่อนข้างที่จะเสีย stamina เยอะ คือถ้าเป็นตัวอะไรที่มันเลือดน้อยๆนะทุกคน combo เดียวมันก็ตายนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว เลือดเยอะๆอย่างอ่าพวกตัวอะไรก็ได้ อย่างพวกแอสเซียลนะทุกคน ความถึกมันจะประมาณ defense มันจะประมาณสามร้อยทุกคน ซึ่ง combo เนี้ย combo เดียวไม่ตายแน่ ก็แนะนำให้ทุกคนนะฮะ เอ่อ เอาเป็นแบบทำอย่างอื่นแทนนะ แบบนี่ก็ได้ เนี่ยกดแล้วก็ ยิงธรรมดาไปทุกคน แนะนำนะ ยิงธรรมดาไปแค่นั้นแหละ เพราะว่า combo ของผมมัน combo เดียวไม่ตายทุกคน มาทุกคนเริ่มที่ตัวต่อไปนะครับ เอ่อ เป็นตัวแซนตัวใหม่นะครับ ใช่ แซนตัวใหม่ครับทุกคน เอ่อ เอ่อ combo มีไม่ยากมากนะทุกคน ก็แค่กด กระดูกนะฮะ เอาแบบกระดูกให้หมดเลยครับทุกคน สารท่าหกเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับ แนะนำให้ แนะนำให้ใช้ตอนที่พูดศัตรูไม่ได้ตั้งตัวนะฮะ หรือว่าตอนใช้ตอนที่ศัตรู combo อยู่ก็ได้ทุกคน ไม่ก็ กันแล้วก็กด skill หกก็ได้ เพราะว่ามัน มันตีตีอยู่ใช่ไหมทุกคน กดมันก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะ